สวัสดีครับ ก็ วันนี้ช่อง M35 Thailand ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเจ้า ฮัมวี่หลายๆคนสงสัยว่าฮัมวี่เนี่ย ทำไมเราถึงได้มาครอบครองจริงๆมันเป็นรถสร้างนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยสภาพแรกเริ่มเดิมทีเราซื้อมาจากสุราษฎร์เนี่ยเป็นซากรถ ซื้อมาในราคา160,000ในตอนนั้นนะครับ ไม่รวมค่าขน เราก็เริ่มมาตกแต่ง ในแบบสไตล์ของเรามันเป็น M715 เป็นจี๊ป M715 ก็ค่อนข้างสวยเลยล่ะครับคลาสสิก แล้วก็ เดิมเดิมมันก็ดูหล่อดูเท่ดู smart อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ย รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นฮัมวี่แล้วดูระยะล้อ ระยะความกว้างของฐานล้อเนี่ย มันน่าจะเป็นไปได้ จากรถ2ประตูนะครับ เราก็จะมา ดัดแปลง โดยที่เราเองก็ ไม่ได้ช่างมืออาชีพนะครับ แต่มีความรู้สึกท้าทายอยากที่จะทำ ก็เลยลองทำดูนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ซึ่งเราก็เสียดายแหละของเดิมอ่ะเจ้า M715 เนี่ยมันก็สวย คราวนี้เราก็เริ่มด้วยการ เริ่มจากฝากระโปรงก่อน พอเราได้มิติฝากระโปรงแล้วเนี่ยเราก็สามารถอ้างอิงมิติข้างตัวรถ รวมกับการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ด้วย เพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยดูใกล้เคียงกับ ระยะจริงมากที่สุด ต้องใช้คำว่าใกล้เคียงนะครับ เพราะว่า มันเป็นการดัดแปลงอะนะ แล้วก็ เราก็ทดลองวางเริ่มจากฝากระโปรงมาก่อน เพื่อที่จะหามิติให้รถเนี่ยดูสมส่วน คราวนี้เจ้า M715 ของเราเนี่ยระยะท้ายมันเป็นกระบะระยะท้ายมันยาว เราก็ต้องมีการหั่น ไอ้นู่นทิ้งไอ้นี่ทิ้งก็จะเห็น ความเป็นมาเป็นไปนะครับ FC เห็นถึงความพยายาม เราก็จะมีช่างหอม บางคนที่จะเห็นอยู่ในคลิป เป็นช่างอยู่ที่โรงงานนี่แหละ ก็เริ่มทำ กันกับช่างหอม2คน สำหรับเจ้าฮัมวี่นะครับเนี่ย ก็จะใช้ คือช่างหอมเนี่ยพื้นฐานเป็นช่างทำบ้าน เป็นช่างทำบ้านแล้ว <laughs> ก็ ระยะฉากระยะมุมก็ได้ ก็เลยลองมาทำกันดูสิ เราก็เลยวัดระยะและสร้างโครงสร้างนะครับ โดยเราเองต้องอาศัยความแข็งแรงของ ตัวพื้นฐานรถ เห็นไหมครับเราสร้างจากข้างนอก และรถเนี่ยเราไม่ได้ยก body ออกนะครับ เราใช้การหั่นทิ้ง หั่น เพราะเราต้องการความแข็งแรงของ ตัวซับในตัวด้านในของรถด้วย เวลาเราขึ้นโครงและสร้างประตู สร้างมิติเห็นไหมครับท้ายเราเริ่มหั่นออกแล้ว จะสังเกตว่าเราเริ่มหั่นออก ให้มีตูดสั้นหน้าสั้น แล้วเราก็ขึ้นโครงไฟท้ายเห็นไหมครับ เดี๋ยวใช้เหล็กกล่องหนาเรานี่แหละครับ เริ่ม หลังจากที่ขึ้นโครงได้เราก็เริ่มสร้างผิวข้างนอก โดยเราใช้เหล็กหนาเลยนะครับไม่ได้ใช้เหล็กแบบรถยนต์ทั่วไปไม่ใช่เหล็กซิงค์นะครับ ตัวฮัมวี่เนี่ยใช้เหล็กหนาเลยเพราะเราต้องการให้รถเนี่ยดูแบบ ออกเชิงรถเกาะนิดนึงดูแข็งแรงเคาะ แล้วมันดู เหมือนจริงมากที่สุด ก็เริ่มหล่อเหลาเอาการแล้วนะครับ นี่ก็ประตูที่เราสร้างขึ้น <laughs> ประตูที่เราสร้างขึ้นนะครับเนี่ย เราก็เริ่มทำกันก็แก๊ก มีบางส่วนที่เป็นช่างเลิงต้องทำเพราะ หูลากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้บริการช่างเลิง เพราะว่ามันเป็นเหล็กหนาตอนนั้นเราไม่มีถังแก๊สเราตัดเองไม่ได้ ต้องใช้ความสวยงามความสามารถทางช่างเนี่ยเราก็ไปใช้บริการที่อู่ช่างเลิงอู่ทวีโชค ของลังเนี่ยครับกอกสมบูรณ์ ทำผ่านรถไถครับ แล้วก็จนได้รูปลักษณ์ รถที่ออกมาดูสวยงามเป็นสีที่นั่ง ลงตัวไหมครับ ก็จะดูบึกบึนเทียบกับมิติรถทั่วไปเห็นไหมครับคันจะ กว้างเลยล่ะ กว้างเป็นสไตล์กล่องไม่ขีด เพียงแต่ว่า รถของเราเนี่ยเราจะใส่ล้อที่ใหญ่กว่า43นิ้วเจ้าฮัมวี่จริงๆเขาใช้อยู่ประมาณ36-37นิ้วนะครับ และก็รถก็จะเตี้ยกว่านี้ เขาจะมีความคว่ำที่ยาก คือพลิกคว่ำยากสไตล์กล่องไม่ขีดเตี้ย เราคันที่เราสร้างมามันจะสูงใหญ่กว่า ดูเบิ่มกว่านั่นแหละครับดูบิ๊กกว่า ไหนๆทำแล้ว เราก็เลย สร้างขึ้นมาก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมนะครับมีความฝันเราต้องทำมันขอบคุณครับ